เวลาที่เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันแล้ว หากพี่น้องมีภาระใจเกี่ยวกับหัวข้ออื่นๆใดนะคะอังอยากให้พี่น้อง ได้นำมาร่วมในการอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณนะคะ ในวันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ช่วงเวลานี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกัน เราเดินทางมาถึงวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เฝ้าเดี่ยวร่วมกันผ่านพระธรรมสองโครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อ เจ็ด ถึงข้อ เก้า นะคะ ขอมอบเวลาให้กับผู้แบ่งปันในวันนี้เรียนเชิญพี่ปุ๊ค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สำหรับเช้าวันนี้เช้าวันใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่จะได้เข้ามาร่วมกันนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าและฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้านะคะวันนี้เดินทางมาถึง สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเจ็ดถึงข้อเก้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอังที่เป็นพิธีกรให้เราและขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์อนุพงศ์อาจารย์จุ๊บนะคะที่มีส่วนในการที่จะ ช่วยแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านนะคะและอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมกันในกลุ่มปลุกรุ่งอรุณทุกๆวันขอบพระคุณพระเจ้า ให้เราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าร่วมกันนะคะข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานพระวจนะของพระองค์มาให้เราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะใคร่ครวญดูพระวจนะของพระเจ้านั้นเรียนรู้ไปด้วยกันในคำตรัสของพระเจ้าในคำสอนของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างในการสอนในพระธรรมที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันมาแล้วพระองค์เจ้าข้าในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมเราทั้งหลายทุกคนประทานสติปัญญาความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าขอพระวิญญาณสุดทรงนำทุกย่างก้าวทุกคำพูดทุกถ้อยคำและการได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติทั้งสิ้นอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระธรรมสองโครินธ์นะคะบทที่ สิบสองข้อเจ็ดถึงข้อเก้าเมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะย้อนไปข้อที่หกนะคะข้อที่หกก็อาจารย์เปาโลพูดถึงเรื่องการอวดนะคะอาจารย์เปาโลไม่อวดตัวเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลนั้นทำมีมากมายเหลือเกินแต่ท่านไม่ได้อวดตัวเองและท่านไม่อยากให้ใครอวดท่านเพราะว่าการที่อวดนั้นจะทำให้อาจ ยกตัวยกตัวขึ้นนะคะและทำให้คนอื่นยกท่านขึ้นด้วยในวันนี้เราจะเห็นว่าในข้อที่เจ็ดก็คือทำไมท่านไม่ให้อวดเพื่อว่า ท่านจะไม่ยกตัวเกินไปเนื่องจากการที่ท่านได้สำแดงการอัศจรรย์อิทธิฤทธิ์อย่างมากมายแล้วนะคะ พระเจ้าทรงให้เกิดหนามใหญ่ในชีวิตในเนื้อของท่าน เราจะเห็นได้ว่าหนามนะคะในข้อเจ็ดนี้หนามไม่ใช่เป็นไม้อะไรที่คมแหลมที่จะมาทิ่มแทงทะลุหรือทิ่มแทงระหว่างบุคคลนะคะ หนามในนี้นี้บอกชัดเจนว่าเป็นทูตของซาตานนะคะเป็นทูตของซาตานและหนามนี้จะคอยทุบตีอาจารย์เปาโลตลอดเวลาที่เราได้อ่านมาแล้วอาจารย์เปาโลนี่ถูกทนทุกข์มากมายจากการรับใช้พระเจ้านะคะจากผู้ที่ไม่หวังดีกับท่านและท่านก็มีความอดทนทุกอย่าง ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระวจนะนี้ก็อาจารย์เปาโลก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ในชีวิตของท่านที่ท่านได้รับใช้พระองค์ที่ท่านได้เดินทางในการรับใช้พระองค์นะคะท่านรับพระพรท่านบอกว่าถ้าเราจะเป็นคริสเตียนที่รับพระพรอย่างเดียวก็ไม่สมควรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์ด้วยนะคะขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้ที่ตั้งหัวข้อมาในวันนี้ก็คือว่าจากการอ่าน เจ็ดถึงเก้า นี้เราจะเห็นว่าพระคุณพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับเรานะคะสำหรับเราทุกคนนะคะไม่เว้นนะคะพระคุณพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับเราทุกคนเป็นหัวข้อในวันนี้นะคะแล้ว สาม แอล ก็ประการที่หนึ่งก็คือเราจะไม่ยกตัวไม่หยิ่งพยองนะคะในเมื่อเรารู้ถึงพระคุณของพระเจ้าเราจะไม่ยกตัวเองขึ้นสองเราจะทูลวิงวอนทุกอย่าง กับพระเจ้าและสามเราจะต้องยอมรับในความอ่อนแอและเราจะภูมิใจในความอ่อนแอของเราขอบคุณพระเจ้านะในข้อที่เจ็ดนี้บอกว่าก็ บอกว่าหนามเนี่ยเป็นทูตของซาตานให้เรารู้ว่า ซาตานมันพยายามจะยิง ปัญหายิงสิ่งต่างๆเข้าหาคริสเตียนทำให้เกิดความท้อแท้ท้อถอยและหมดกำลังใจในการที่จะทำงานรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะคะที่เราทั้งหลายจะมั่นคงไม่หลงกลซาตานที่มันหลอกเราใช้ความอ่อนแอใช้โรคภัยไข้เจ็บใช้ปัญหาทุกอย่างเข้ามา ในชีวิตของเราซึ่งทำให้เราขาดจากการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และเราจะเห็นว่าในข้อแปดนะคะ ในข้อแปดว่าน้ำใหญ่นั้นนะคะน้ำของอาจารย์เปาโลนี่ใหญ่มากอย่างที่พี่น้องเราทั้งหลายนี้ น้ำคงนิดเดียวนะคะไม่เท่ากับอาจารย์เปาโลไม่ใช่ น้ำใหญ่ น้ำที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นและเราไม่ได้ทนทุกข์ในการรับใช้เหมือนอาจารย์เปาโลที่เจอมาแล้วในพระธรรมโครินธ์เนี่ยที่เราอ่านมาเรียนมาเฝ้าเดี่ยวมา ท่าน ถูกการโบยตีท่านทุบถูกการทุบตีและหลายสิ่งหลายอย่างซึ่ง ท่านยังทนได้อยู่ก็ขอบคุณพระเจ้า ท่านวิงวอนต่อพระเจ้าถึงสามครั้งนะคะเพื่อจะให้หนามนะหลุดไปจากอาจารย์เปาโลเองเหมือนกันเช่นเดียวกันบางครั้งเราก็ต้องจำเป็นที่จะอธิษฐานทูลวิงวอนไม่ใช่อธิษฐานครั้งเดียวแล้วไม่ได้เราก็หยุดอธิษฐานเพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐาน ขอพระคุณและรอคอยพระเจ้าที่จะเอาหนามคือปัญหา อุปสรรค สิ่งต่างๆที่ ประดังประเดเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของเราทุกวันนี้ วิงวอนต่อพระเจ้าให้พระเจ้าเอาออกไปแต่ในนี้เราบอกว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทำตามที่อาจารย์เปาโลขอนะคะบางครั้งเราพระเจ้าก็ไม่ได้ทำตามที่เราขอแต่พระเจ้าให้มีหนามนั้นน่ะเพื่อจะเตือนใจเรา เตือนใจเราให้ ไม่ให้เราอวดตัวทะนงตัวเย่อหยิ่งว่าเราทำสิ่งนั้นได้สิ่งนั้นได้หรือว่าทำการอัศจรรย์รักษาโรคหรือทำอะไรต่างๆได้เหนือกว่าคนอื่น และเราลืมไปว่าสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่เรา ทำเป็นพระคุณของพระเจ้าต่างหากที่ทำให้เราทำได้ และ เราเห็นว่า อาจารย์เปาโลวิงวอนถึงสามครั้ง เพื่อจะให้หนามนั้นหลุดไปจากเนื้อของท่านพระเจ้า ก็ไม่ทรง ทำตามที่ท่าน ขอนั้นเพื่อจะพ้นจากอุปสรรคนั้นเพื่อท่านจะไม่ได้ยกตัวเองขึ้นและสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่าหนุนใจเรามากมายปัญหาเราปัญหาอุปสรรคต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเราสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าได้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นยังไม่หลุดไปเรายังไม่สำเร็จให้เราทูลต่อไป อย่าท้อถอยอย่าอ่อนละอาใจเพราะพระเจ้าจะทรงช่วยเราเสมอขอบพระคุณพระเจ้าถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นเราจะได้รับโดยเร็ววันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าเราจะเห็นว่าข้อที่เก้านะคะ พระเจ้าก็ตรัสกับอาจารย์เปาโลบอกว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์เต็มขนาดที่นั่นขอบพระคุณพระเจ้าการมีคุณของพระเจ้า ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะการที่พระเจ้ามีพระคุณความรักของพระองค์สำหรับชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อทุกคนนี้เพียงพอหรือยังคะพี่น้องเพียงพอหรือยัง เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากมายนะคะจนยอมตายบนไม้กางเขนพระเยซูยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักเราด้วยความรักนิรันดร์นั้นและเราทั้งหลายอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้า อย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้า และให้เราเชื่อในพระคุณของพระเยซูคริสต์ ให้เราก้าวต่อไป เราจะหนุนใจว่าเมื่อเราได้รับพระคุณของพระเจ้าแล้วให้เราเดินต่อไปก้าวต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราต่อสู้ แล้วก็ข้ามปัญหานั้นไปให้ได้ด้วย พึ่งพา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราพระองค์เป็นผู้ที่จะคอยช่วยเราเสมอและพระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยนะพระวจนะของพระเจ้า อย่ากลัวเลยทำไมถึงว่าอย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้าอยู่กับเราเสมอ พระองค์จะไม่ทอดทิ้งจะไม่ละทิ้งเราอันนี้เป็นพระสัญญาจริงๆกับพระเจ้าหลายครั้งเรากลัวปัญหาหลายครั้งเรากลัวการที่เราจะรับใช้พระเจ้าเราบอกว่าไม่ทำไม่ได้เราไม่มีความสามารถเราไม่มีความรู้เราไม่ ไม่ทำทำไม่ได้สักอย่างอันนี้เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วย เราทำเองไม่ได้ขอพระเจ้าช่วยบางครั้งเราพึ่งพามนุษย์มนุษย์ก็ช่วยเราไม่ได้แต่ในเวลา ที่ ฉุกเฉินกระทันหันทูลต่อพระเจ้าวิงวอนต่อพระองค์และพระองค์จะทรงสถิตทรงช่วยเราเสมอให้เรามองไปที่พระเยซูนะคะยึดพระองค์ไว้ให้มั่น ยึดพระองค์ไว้ให้มั่นและถวายตัวของเรารับใช้พระเจ้า รับใช้พระเจ้าจนถึงเวลาที่พระองค์จะเสด็จมานะคะให้เรา นึก เสมอและก็พระคำตรงนี้ให้เรา ใส่ไปในใจของเราว่าการที่มีคุณของพระเจ้าเนี่ย เพียงพอสำหรับเราแล้วเมื่อเรามีความอ่อนแอ มีปัญหาอุปสรรค ร่างกายเราอ่อนแอเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งใดก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในชีวิตครอบครัวคริสตจักรของเรา พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราพึ่งพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิอำนาจของพระเจ้าเต็มขนาดก็จะเกิดขึ้นที่นั่นอาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้สั้นๆแต่ พระเจ้าจะ ทรงประทานให้กับพี่น้องมากกว่านี้ พี่น้องมากกว่านี้และเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จะนำทางพี่น้องไปจนถึงพบความสำเร็จที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เราจะละทิ้งสิ่งเก่าๆและจะโน้มไปหาสิ่งใหม่ พระคุณของพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้าความรักของพระเจ้าจะติดตามเราตลอดไป ตลอดไปอาเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน ฮาเลลูยา พระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับเราทุกคนนะคะ การแก้ปัญหาความอ่อนแอไม่ใช่ตัวเราเป็นคนแก้นะคะ แต่โดยเดชของพระเจ้าที่มีขึ้นเต็มขนาดในเราต่างหากที่จะช่วยเราให้ผ่านปัญหานั้นไปได้นะคะ ตอนนี้เราอาจจะมีหนามเล็กหนามน้อยนะคะ อย่าปล่อยให้พัฒนาจนเป็นหนามใหญ่นะคะ พี่น้องให้เราเชื่อว่าพระเจ้ามีพระคุณเพียงพอแก่เรา และให้เราวิงวอนไม่ยกตัว ยอมรับและภูมิใจในความอ่อนแอนั้น เพราะว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราให้ผ่านพ้นไปได้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายยังขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรอังนะครับพระผู้ที่แบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้แก่เรา นะครับการแสวงหาพระเจ้า เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นสิ่งที่บุตรของพระองค์ ต้องทำทุกวันวันต่อวัน เราจะรับพรรับโอกาสที่ดีในแต่ละวันในแต่ละวัน นะครับบริบทนี้ก็พูดถึง งานของเปาโล ไม่ใช่งานแสวงหาผลประโยชน์ เปาโล บอกเรื่องสองเรื่องที่เป็นความสมดุล นี่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้า ก็คือนิมิตนะครับเมื่อคืนก็แบ่งปันเรื่องนิมิตกับกลุ่มสตรี และประการที่สองก็คือหนามใหญ่ ได้รับการสำแดงมากมายและมีหนามใหญ่ นะครับหนามใหญ่นี่บางท่านแปลว่าคน บางท่านแปลว่าโลก นะครับสองโครินธ์บทที่สิบสอง เจ็ดถึงเก้าเปาโลเห็นการสำแดงมากมาย พระเจ้าให้มีหนามในเนื้อ อาเมนไหม ในตัวผมนี่ก็มีหนามใหญ่ นะครับ ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้น ผมนี่ไม่สามารถบริจาคเลือดได้ นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมเช่นกัน นะครับและคอยทุบตี เพื่อไม่ยกตัว อาเมนไหม นั้นเปาโลขอผมก็ขอกับพระเจ้าทุกวัน นะครับหกเดือนก็ไปตรวจครั้งหนึ่งพระเจ้าให้มีเพื่ออะไรให้พึ่งพระเจ้า ไม่ทำบาป และให้ฤทธิ์เดชอยู่ในตัวเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน บางครั้ง เรายอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้าเพื่อฤทธิ์เดชของพระเจ้าครองอยู่ในชีวิตของเราไม่ทำบาปมีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาจะอวยพรแก่นิชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองสี่และจบที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อ สี่กล่าวว่าจงแสวงหาพระเจ้า พระกำลังของพระองค์ แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อา
แม่
เมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า